พวกเราห้ามไปกันนะพวกไอ้พวกนี้ เออเราจะไปรักษาคนแต่แต่ทำไมนายปิดนะ เพราะมันกำลังจะมาไง จริงเหรอ งั้นก็ดูไปดูสิฉันไม่ ฉันดูฉันไปก่อนนะฉันกลัว โอ้ shit ไปกันเลย แก นี่ฉัน สลีดีดอบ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  yes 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 แกออกไปเลยต่อย ซิบลีดับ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  yes yes อีอีซิบลีดับดับดับ yes yes ซิบลี อีอี ลำซีเดเดไกเด เราขึ้นมาแล้วนะเนี่ย กว่าเกือบตายเราแต่ แต่มันมีอะไรบางอย่างนะเฮ้ยทางหลังทางหลัง อะไรอะ เออ ซี บี ดี ดับดับดับ yes yes ซี บี ดี ดับดับ โอ้มันเป็นที่ดีเลยนะ โอ้มันโอ้มันสุดยอดจริงๆเลยนะ แถมระเบิดเป็นขยะด้วย ฉันเองฮะฮะ ฉันเองที่ทำลายมัน เอ้ยขอบคุณโอ้ยอย่าทำลายอย่าทำลายเพื่อฉัน เอ้ยเอ้ย เหลือนายคนเดียว นายทำอะไรอย่านะ อย่าทำอะไร ที่ฉัน ไม่ได้เป็นกลุ่ม พวกกับนายนั่นแหละ ฮ่าฮ่าฮ่าได้เนื้อชิ้นมาแล้ว ซิบลีดับดับดับ yes yes ข่าวพาพาข่าวโพดโพดข่าวคาราพาโพดคาราข่าวโพดคอละคอละข้าวโพด เออสิที่ดีดับดับดับไปไปตกลงหน้าผาไป ไปแกน่ะไป อ้า แล้วก็ วิ เอ้ยไม่ มันกระจอกจริงๆเลยวายกระจอกอาเว้ยวาอยู่ฉันขอโทษนะที่ทำคนอื่นนะ ไป เดว่าดู โว้เฮ้ยนั่นมันตัวอะไรอะ เออซีดีดีดับดับดับ yes yes เอ้ยพลังแกกระจอกจริงๆฆ่ามันดีกว่าอ้า ลงไปโถส้วมสายกระจอก ฮ่าฮ่าฮ่า ซีดีดีดับดับดับ yes โดนไปซะไอตัวนี้เนี่ยตัวนี้ นี่โยนหัว เตะ ปากก็หาไม่ไป เอ้ยอย่าบังคับฉันเย่ซิบลีดับดับอย่าบังคับโอ้ยอย่าชนฉันไอตัวนี้เนี่ย ด้านหลังมันเอ้ย ให้มันกระโดดกระโดดสินี่เน่ นี่นี่เน่ นี่เน่ฉันบังคับมันแล้วก็ นี่เน่อย่าบังคับแล้วก็สุดท้ายก็ข้าม มันเอาชิต ฉันพ้นรอดจากแต่ฉันติดฉันสามารถเกิดใหม่ได้ แล้วก็เอาศพยัดหน้าศพยัดหน้าศพยัดหน้าโอ้วายกระจอกจริงๆเลยว่ะบายบายนะพวกกระจอกเฮ้ย เพื่อนคือตอนนี้มันดึกแล้วนะออกไปสิไม่งั้น Skibidi Toilet มันจะโหดขึ้นใช่ไหม ใช่สิไม่นั้นฉันจะต่อยแกไปนอนไปนอน ไปแล้ว ไม่รอฉันหรือไง เออซีดีดีดับดับดับเอส ซีบีรีรอรับ เตะโถส้วมไปด้วย กระจอกกระจอกหวายกระจอกไปแล้ว โอ้ย ตกลงมา นี่นะ นี่นะ โอ้บายบายสัตว์เจ้า นี่นะ ก็โถส้วมตีลังกาด้วยโถส้วมนี้ไม้ก็ออกไปซะ เฮ้ยตัวนั้นมันกระจอก เอ้ยนี่มันตัวอะไรเนี่ยต่อยต่อยแล้วก็เอ้ย โอ้ย โอ้ย แกน่ะ แต่โถส้วมใส่หน้ามัน ยังไม่ตายเหรอ กดโถส้วมได้ซะ ไปก่อนนะ เอ้ยซีบีดีซีบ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 ี